สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ วันนี้เราจะมา
วันนี้เราเล่นนายนายนายที่นาย
เล่นแมป ไน ใน
อินฟอเร
ฟอเรส
สนะครับ
ที่ว่า ได้ได้ชิ้นใหม่
แต่ฉันได้ตั้งนานแล้ว
หาเด็กๆกัน อ้อมอ้อมมานี่อ้อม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 
เป็นวิธีที่ชาญฉลาด
กินที่กินที่
ช่างหัวอัน โอ้ วันที่สามสิบเอ็ดเลย
ข้อมูล
ว้าวนายถึงเวลาการต่อสู้
ใช่ สามรอบแล้ว อุ้ยนายอันนี้อันนี้อันนี้
เจอฉันจะเจอพัดลม จะเจอพัดลมเก่าแก่
ก่อนก่อน เราเราต้องเน้นเก็บอันนี้นะอุ้ย
เฮ้ยมันเปิดได้เลย มันเปิดได้เลยแต่อย่าเพิ่งใส่เดียวดีกว่านะ
อุ้ยนาย โรงพยาบาล
เออ
คลินิกคลินิกอุ้ยนายอันนี้ดีดีดี
รูปจากฝูงหมาป่าอยู่ มันอยู่แถวนี้แต่มันมันมันไปจมดินอยู่ มันจมดินอยู่
อุ้ยเค้ก
แต่มันอยู่แถวนี้แต่มันจมดินอยู่
เหรอ
เออ
มันโดนขังเหรอ
เดี๋ยวหมาป่า ผมไม่ได้ไง
มันมันจมมัน มันมันมันติดอยู่
ไม่หมาป่ามันแบบมาเลยอะ
ไมโครเวฟโอ้พอแล้วพอแล้ว
โอ้ย ให้ในในอนาคตเกมนี้มันสามารถต่อสู้กับไอ้ตัวนั้นได้นะ
ตัวตัว
ไอ้ตัวตัวหลักเลยอือฮึ
ล่างนะ
ใช่ฉันอยากให้มันต่อสู้แต่แต่แต่ให้ในอนาคตมันต่อสู้ได้ โอ้ ฝนตกเลย เออทำไมเราไม่
นายไปเก็บไม้หน่อย
เราเราไม่เราไม่เก็บซากศพที่มันมีอ่ะ
เออ
แล้วก็ออกแถว ได้เก็บไม้อยู่ตรงนั้น
ฉันอยู่ฉันฉันกำลังหาหาของอยู่
เกือบโดนฟ้าผ่า เมื่อกี้เกือบโดนฟ้าผ่านะ
นายนี่ฉันฉันน่าจะมีเหล็กพอพอแล้วอ่ะ
แต่ไม้จะดีนาย
ไม้นายก็ไปไปตัดดิ
เออตัดตรงเนี้ยแหละ
โอ้นายฉันเจอ ของเต็มเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วีทาโกอะไร
เร็วๆเร็วๆ
เกือบโดน
โอ้มาเร็วมาเร็ว
เออเราจะอยู่บนใช่ไหม
ทำไมนี่มันนี้ดีมากมากเลยเลือดเลือด ใน ตรงนี้ฉันจะทำให้เตียง
ว้าวไอ้พวกดีนายไอ้
มันมาแล้วนาย โอ้ย เดี๋ยวฉันเอาเอาบอสเอง
เฮ้ย
โอ้ยเสียชีวิต
ที่เป่งละ
โอ้ เอาเอาอีกครั้งเอาอีกครั้งเอาอีกครั้ง
โอเค จบแล้ว
เอาเอาอีกครั้ง
ทำไมเราต้องตาย
ไป เดี๋ยวฉันเป็นคน หา อุ๊ย คนโชคดีเลย เขาตาย
เดี๋ยวเราขอตัดมังวี่ก่อนนะ อืม
เดี๋ยวฉันหาเท้ากระต่ายให้นะ อุ๊ย นายไปไป
โอเค
อันนี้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 
ในขวาน
นายเอาเอาเอามาวางตรงนี้ก่อน
กันไว้ไว้ด้านหลัง เออถ้าเออฉันอยากรู้นานละถ้าเกิดเรา เรายังอยู่ถึงเลเวลแรกอยู่แล้ว แล้วก็ตอนกลางคืนมันมาเลย
เลเวลแรกคือยังไง
เลเวลแรกที่ตอนเริ่มเกมเนี่ย
คือคือคือยังไม่ไม่มีไฟเหรอ
ไม่มีไฟอยู่ แต่ แต่เป็นเลเวลแรกที่ ที่มี ที่มีพี่ที่ไม่ไม่เยอะ
อืมมัน มันก็ไม่ไม่มาไม่มา
ต้นกล้า อันนี้อะไร
วินายฉันเจอกล่องเร็วเร็วมาก
เออเฮ้ยต้องกลับไปด้วย แต่อีกเรื่องหนึ่งอ่ะที่เราต้องเก็บเป็นสำคัญมากเลยนะนายเหล็ก
นี่ไงฉันฉันจะเจอ
โอ้ฉันเจอไฟชุย
ขวาน เจอขวาน
แต่ฉันมีอยู่แล้วใช่ไหม
ฉันดวงดีเจอขวาน
อ่าเดี๋ยวฉันขอไปทั่วรอบเกาะเลยนะ
ฉันไปด้วย อุ้ยนายฉันเจอกล่องอีกแล้ว
โอ้ฉันเจอไม้
ฉันฉันเจอกล่อง นายนายนายกดรัวๆเลยก็ก็ได้ กดรัวๆสองทีอะ
มาแล้วจ้าไม้สุด
บาเลรีน่าคาปูชิน่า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 
มาแล้วจ้าไม้ของโปรดนะจ๊ะ
อุ้ยหอก
เลเวลสองแล้วนะ เก้ากลางคืนอะ <laughs> ทำไมมันใกล้กลางคืนเร็วจังอะ
อืม
อืมอืม อืม
คืนคืนแรกไม่ต้องอยู่อยู่ อยู่อยู่ในอันนั้นก็ได้ ฉันจะไปตามล่าหา อุ้ยนาย เจอไอ้นี่อีกแล้ว เอ็มโอ อุ้ย
เดี๋ยวฉันต้องใส่เชื้อเพลิงแล้วด้วย เหมือนฉันเห็นกวางอยู่
ฟางเหรอ
เออ อยู่ตรงนั้น เหมือนฉันเห็นกวางอยู่ตรงนั้นนะ
ฮะ
ตาขาวๆ
เหรอ
เออ ใช่นั่นไง
นู่นไงฉันฉันเห็น
เออไม่ต้องกลัวเลย
นายฉันมาแล้ว มาตัด ฉัน ฉันมากับของดีๆมากมาย
<laughs>
นี่
ถังน้ำมันไป แค่แป๊บเดียวก็ ก็เลเวลต่อไปแล้ว เก้าสิบเก้าแล้ว วันต่อไปจะต้องไปตรงนั้น
ไป ไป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 นี้ก่อน นายไปไหนอะ
ไปเอาก่อน
เช้าแล้ว
หมาปู
นายเตรียมตัวเอาเท้าเท้าเท้ากระต่าย
อะไรไปหนึ่ง เอาไฟ คือคือไฟสำคัญกับเรามากใช่ไหม
เขาก็ตายจ้ะ
แล้วก็เปิดกล่องก่อนนะ
ฉันได้กูสแน็คมาแล้ว
ฉันได้หมดเลยอะ
เมล็ดแอมเบอร์ลินี่
ให้ฉันเอาอันไหนดี
อันนี้อันนี้ก็ทดสอบ
แต่วันต่อไปเราจะแต่เราจะแต่เราจะไม่ได้ไอ้ไม้นั้นนะ
ไม้
ไอ้ไอ้ทุกไอ้ที่ตัดไม้แบบใหม่อะ เฮ้ยเหมือนฉันเจอ
เออนายเดี๋ยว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 เข้าไป
โอ้ฉันเจอเนื้อ
นายมันมันอยู่ตรงตรงไหนไปไปเลย ไหนอยู่ตรงตรงตรงไหน
ฉัน ฉันเห็นมัน
เพราะว่าฉันมีอาวุธ
อยู่นั่นแหละ
อ๋อจริงเหรอ
เดี๋ยวฉันขอเป็นคนเปิดกุญแจก่อนนะโอเคไหม
หนึ่ง
เอ้ย
เป็นเป็นไรอะ
ตาย
ตายเพราะเพราะอะไรอะ
ปาปู
แล้วเราจะไปซ่ากับมันทำทำไมล่ะ
เอ้า เออมือปาปะพิมพิมปาปะพิมพิมปาปะพิมพิม ตุ้ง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 เทนกันเองด้วย เดี๋ยวเล็กก่อน
ฉันมีฉันมีกระสุนอยู่แปด
อืมอืม
ฟูลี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 บาบาบา
อืมเออสัตลูโนสัตุทีดาสัตุทีโน
ฟูลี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 บาบาบา
เออสับลูโนสัตุทีดา
พันแผลพันแผลพันแผล
ฟูรีฟูรีฟูรีเฮกิโนบาบาบาบู กาสัตุลูโนสัตุทีดา สัตุลูโนได้อยู่ด้านหน้าตรงนั้น อพีดอสเกลิโล บาลาโลเนโอเซเนบาลาโลเน อืมปาปะพิมพิม
ต้องไปเกมนี้กัน